สวัสดีครับ Aun นวะโลหะมาแล้วครับ วันนี้ก็มาแนะนำนี่พระขุนแผนของหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ เป็นพระเนื้อผงมั่ง ก็คือ ที่ผมได้มานี่เป็นเนื้อมวลสารว่านเกสรดอกบัวนะครับจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 3,900 องค์นะครับ เป็นที่ระลึกหลวงปู่แผ้วปวโร อายุ 98 ปีวัดลังหมัน จังหวัดนครปฐม แล้วก็เป็นพระรุ่นนี้เป็นพระ แจก เรียกว่าจะมีรุ่นที่มีเกศาหลวงปู่แผ้วด้วย ถ้าเป็นเกศาที่มีเกศาหลวงปู่แผ้วนะครับ ก็จะมีราคา คือหลักหมื่น นะตอนนี้นะครับ ราคาหลักหมื่นหลักหมื่นเลยที่มีเกศาหมื่นกว่าขึ้น ส่วน รองลงมาก็จะเป็นที่ไม่มีเกศา ก็นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมกัน พระ ขุนแผนนะครับ มหาเสน่ห์ ของหลวงปู่แผ้ว ก็ จะมี ที่มีเกศานะครับนี่ที่มีฝังเกศาหลวงปู่ จัดสร้างทั้งหมด 198 องค์ เป็นที่ระลึกหลวงปู่แผ้วปวโรอายุ 98 ปีวัดลังหมัน ก็จะเป็นเนื้อว่าน 104 นะครับนี่เนื้อว่าน 104แต่ก็จะนิยมกว่า เพราะว่า ได้บรรจุเกศาหลวงปู่แผ้วไว้ในนั้น ก็เลยทำให้มีราคาค่างวดนะตอนนี้นะ ก็เป็นหมื่นหมื่นกว่าละ แล้วก็ลองมาก็จะเป็น เนื้อว่าน108อันนี้ก็ไม่มีเกศาแต่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แต่ขาดแค่ไม่มีเกศาอันนี้ก็สร้างจะน้อยกว่าที่มีเกศาก็คือ 119 องค์ ชาวหากันอยู่ก็ลองหลักหมื่นนะครับเนี่ยลองหลักหมื่นที่ไม่มีเกศาเนื้อเดียวกัน แล้วก็นี่มวลสารกาดยายักษ์นะครับ แล้วก็สร้างจำนวนนี่แหละครับนี่สร้างจำนวน 1,200 องค์ เป็น นี่ แล้วก็จะมีต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ด ผอพึ่ง อยู่ข้างด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ส่วนของที่ผมได้มาเนี่ย แล้วก็เดี๋ยว ก็จะมีมวลสารนะครับนี่สบู่เลือดนี่จะเป็นสีแดงๆสร้างจำนวน 1,900 องค์ แต่ที่นิยมก็ถ้า นิยมสุดก็จะเป็น นี่ครับดินกากยายักษ์ กะที่เป็นเกศาหลวงปู่ ราคาก็ หลักพันครับ เฉพาะนี่เนื้อที่ผมได้มานี่ก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ก็ต่ำกว่านั้นก็ไม่ต่ำกว่า 1,500 ก็ 2,000 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็ให้ดูกล่องนะครับนี่กล่องก็จะเขียนว่าขุนแผนมหาเสน่ห์ วาระพิเศษนะครับเป็นวาระพิเศษหลวงปู่แผ้วปวโร นะครับอายุครบ 98 ปีวัดลังหมันของวัดลังหมันนะครับเป็นของวัดลังหมัน มาดูกันนะครับ แกะดู ขออนุญาตเพราะว่าพอดีผม ใส่แน่นเกินไป แน่นแน่นมากแน่นมาก อัดแน่นเลย ออกแล้วครับขอประทานอภัย อันนี้ก็จะเป็น ว่านนะครับเป็นเนื้อว่านมวลสารนะครับ เกสรดอกบัวแล้วก็ผสม คำข้าวนะครับที่หลวงปู่ฉันแล้วก็เศษข้าวที่หลวงปู่ฉันเหลือก็จะมาตากแห้งแล้วก็มาตำบดผสมอยู่ในนี้เหมือนกับคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่นะครับ มีเก๊นะครับมีเก๊ ตอนนี้มีเก๊ออกมาแล้ว แต่ความคมชัดก็จะดูง่ายกว่า ของเก๊ก็จะดูไม่คมชัดนะครับจะดูง่ายใครที่ผ่านตาหยิบมาดูเนี่ย นี่ครับ ใบหน้าท่าน ขอบ ก็รุ่นนี้ก็จะเป็นที่มีเพลง ในเพลงด้วยนะที่ เอกราชสุวรรณภูมิร้องแล้วก็ จะห้อยเป็นองค์สีดำ ส่วนนางเอกมิวสิกก็จะห้อยองค์เนี้ยครับเกสรองค์สีขาว นี่ครับ แต่จะมีโค้ดคำว่าผอพึ่งนะครับผอพึ่งตอกอยู่ ด้านบนนี้ เราจะส่องดูอย่างนี้ดีกว่า ความคมชัดนะครับความคมชัดของ ตัวองค์ พระ ดูให้ชินตานะครับดูให้ชินตาเราจะได้ ถ้าพบเจอก็อย่าคิดว่าไม่มีของเก๊นะครับ ถ้าพบเจอก็ ระวังด้วยดูให้ดีๆนะครับดูให้ดีๆ พระของหลวงปู่มี มวลสาร นี่นะครับให้ดูกันใกล้ๆเลย ว่าความคมชัด มวลสาร นี่นะครับ ด้านหลังจะมีคำว่าหลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับ วัดลังหมันออกที่วัดลังหมันเลย ใครที่ชอบของที่วัดลังหมันก็ณตอนนี้ก็จะมีคนแต่เก็บแต่ของวัดลังหมัน เนื้อนี้ก็ ที่วัดก็อยู่ประมาณ 2,000 นะครับ 2,000 กว่า แต่ถ้ามาบูชากันนี้แล้วแต่ถ้าใครร้อนเดือดร้อนเงินก็จะต่ำกว่า 1,000 2,000 แต่ถ้า ในกลุ่มก็ จะเปิดกันที่ แล้วแต่ครับแล้วแต่ แต่ก็ไม่ต่ำกว่าพันนะครับถ้าเจอต่ำกว่าพันแล้วแท้อย่างนี้นะครับ เก็บเลยนะครับเก็บได้เลย อนาคตสดใสแน่นอน ใบหน้านะครับใบหน้าของ ขุนแผน นี่ครับคิ้วจมูกจะต้องคมชัดนะครับ แหลม ขอบ คมชัดแหลมมาก ก็จะมี กุมารนะครับนั่งพนมมือ ทั้งซ้ายและขวาเลย แล้วก็จะมีดอกบัว สีดำๆนี้ก็จะเป็นมวลสารนะครับเป็นมวลสารเกสร เป็นพวกใบ ก็จะติดตามจุดต่างๆนะครับสีดำๆที่แห้ง ส่วนด้านข้างนะครับขอบด้านข้าง มาดูกัน นี่นะครับ จะหนานะครับองค์จะหนาหนา ของแท้ต้องหนาแล้วก็มีขอบเกินนะครับที่ปั๊มมาเป็นขอบเกิน จะต้องมีขอบเกินนะครับ บางองค์ก็จะมีขอบเกินเยอะ ด้านหน้านี่จะเกินออกมาเยอะเลยจะต้องมีขอบออกมานะครับ ดูนะครับ จะต้องมีขอบเกินออกมานะครับ ขอบเกิน เห็นไหมครับ จะมี ขอบเกินนะครับขอบนี้จะต้องเกินมา องค์จะหนานะครับจะหนา จะไม่ขาว แบบกระด้างจะออกขาวนวล มองเห็นได้ชัดความคมชัด แต่บางทีถ่ายรูปมาก็จะขาวออกขาวนวลๆเลย นะครับก็จะต้องมีโค้ดบางทีต่อโค้ดลึกก็มีครับจะลึกกว่านี้เลยลึกแล้วจะมองดูเป็นทรงสี่เหลี่ยม บางทีต่อโค้ดลึกเข้าไปก็จะบุ๋มลงไปแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยม คำว่าผอพึ่ง บางเหรียญก็บาง องค์นะครับก็จะต่อโค้ดผอพึ่งนี่ยุบลงไปเลยอย่าตกใจนะครับว่า จะเป็นของปลอม อายุนี่ครับ98 ปี เป็น ขุนแผน เป็นสมเด็จขุนแผนที่ออกที่ วัดลางหมัน รุ่นแรกๆเลย แล้วก็มีราคาหลักพันเลยนะครับ ถ้ามีเกศาหลวงปู่นี่ก็ หลักหมื่น โอเคครับก็ผมขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมีอะไรมาให้ FC ได้ดูอีกว่า จะมีรุ่นไหนอีกเอ่ย แล้วก็ ของหลวงปู่ตอนนี้ก็พยายามจะเก็บสะสมของหลวงปู่หลายๆรุ่นเลยเพราะว่าที่ผมชอบก็คือหนึ่งเป็นของทางวัดสร้างไม่ได้มีเซียนจัดสร้างแล้วก็ทางวัดก็สร้างไม่ได้เยอะด้วย บางรุ่นก็จำนวนแค่ 3,000 อย่างเนี้ยครับเนี่ย 3,400 เองถือว่าไม่เยอะนะครับแล้วอนาคตต่อไปนี่แล้ว อยู่ ในเพลงของหลวงปู่แผ้วด้วยครับ ที่คุณเอกราชร้องไว้ ก็จะให้ดูนะครับนี่ดู นี่จะมีกรอบยันลักหลงนะครับนี่ยันลักหลง อย่างนี้นะครับยันลักหลงยันนะ นชาลิติพุทธา จิเจลุนิโมนะครับแล้วก็ ยัน สมาธิล้อมด้วยนะมะทะ อะ อุอัง ก็จะมีตอก โค้ดนะครับนี่ หอพึ่งนะครับหอพึ่ง บางทีก็ตอกลึกแล้วก็จะคล้ายๆสี่เหลี่ยม มีอักขระขุนแผน เหมาะแก่การค้าขายครับเหมาะแก่การค้าขาย ไม่ใช่ทางมหาเสน่ห์พวกเชิงชู้สาวนะครับเหมาะแก่การค้าขายมาก โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวขอจบแค่นี้แล้วก็จะมีอะไรอีกก็ สวัสดีนะครับ